ประวัติรองเท้า Vans รองเท้าผ้าใบระดับตำนานต้นกำเนิดความคลาสสิก ประวัติของรองเท้า Vans เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นที่รู้จักในวงการแฟชั่น คือเรื่องของการก่อตั้งและพัฒนาแบรนด์รองเท้า Vans ขึ้นมาจากความรักและความพยายามของผู้สร้าง พอล แวนดอเรน และทีมงานของเขา ซึ่งเริ่มต้นจากการผลิตรองเท้าที่มีความทนทานและเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่เหมาะสำหรับสเก็ตบอร์ดและเสื้อผ้าสไตล์สเก็ตบอร์ด Vans ถูกก่อตั้งขึ้นในวันที่ สิบหก มีนาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก โดยพอล แวนดอเรนร่วมกับลูกชายของเขาที่ชื่อว่าเจมส์ แวนดอเรนและเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆอีกสองคนคือแซช เอเลียและกอร์ดอนลี แท้จริงแล้วเริ่มต้นที่ความตั้งใจของพอลที่ต้องการผลิตรองเท้าที่มีเอกลักษณ์และความทนทานสูง แต่จำเป็นต้องทำงานร่วมกับเพื่อนๆในกลุ่มเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาแบรนด์ Vans เริ่มต้นด้วยการผลิตรองเท้า Vans สี่สิบสี่ Deck Shoe หรือที่เรียกว่า Authentic ที่มีความพิเศษด้วยพื้น Waffle Sole ที่มีการยึดเกาะดีและทนทานพอลแวนดอเรนไม่ได้ผลิตรองเท้าเพื่อขายในวันแรก แต่มีคนซื้อกลับบ้านไปทั้งหมด สิบหก คู่การสร้างสรรค์รองเท้าที่เหมาะสำหรับการสเก็ตบอร์ด เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของ Vans ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ที่กระแสสเก็ตบอร์ดเริ่มมาแรงแบรนด์อื่นที่ผลิตรองเท้ากลางแจ้งเริ่มหันไปที่รองเท้ากีฬา แต่ Vans ยังคงสร้างรองเท้าที่เน้นความทนทานและเอกลักษณ์ที่เหมาะสำหรับสเก็ตบอร์ดการที่นักสเก็ตบอร์ดชื่นชอบใส่รองเท้า Vans ทำให้แบรนด์นี้ก้าวขึ้นอย่างมั่นคงในวงการ นับตั้งแต่การเปิดตัวรองเท้าแบบ slip-on รหัส เจ็ดสิบเจ็ด ที่มีลายตารางหมากรุกที่กลายเป็นรองเท้าที่ได้รับความนิยมและเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Vans เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง รองเท้า Vans ได้รับความนิยมอย่างมากเมื่อปรากฏในหนังเรื่อง Fast Times at Ridgemont High ที่นักแสดงชอนเพนใส่รองเท้า slip-on รหัส เจ็ดสิบเจ็ด ที่มีลายตารางหมากรุก ซึ่งเป็นรองเท้าที่เป็นสัญลักษณ์ของ Vans ที่ผู้คนรู้จักและสนใจ แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บริษัท Vans พบว่าราคาขายของรองเท้าที่ผลิตต่ำกว่ารายจ่ายในกระบวนการผลิตทำให้บริษัทต้องปรับโครงสร้างการเงินและผ่านช่วงวิกฤตการเงิน แต่ความทนทานและคุณภาพของรองเท้า Vans ไม่เคยพ่ายแพ้ และแบรนด์นี้สามารถเกาะในวงการแฟชั่นและสเก็ตบอร์ดได้ตลอดเวลา Vans ที่ยังคงเป็นที่ต้องการและได้รับความนิยมอย่างสูงในตลาดรองเท้าผ้าใบและวัยรุ่นทั่วโลก แต่สำหรับเรื่องของแดม แดเนียลนั้นเป็นวิดีโอวิรัลที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก โดยวิดีโอนี้แสดงผลงานรองเท้า Vans อย่าง Old Skool ของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งได้รับคำชมและความนิยมอย่างมากในสังคมออนไลน์ ทำให้แบรนด์ Vans กลายเป็นที่พูดถึงอีกครั้งในช่วงนั้น และเรื่องของการร่วมงานกับแมทธิว เฮลี่จากวงเดอะ หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อแสดงรองเท้าโอสคูลในเพลง Somebody Else ก็เป็นตัวอย่างว่า Vans ยังคงเป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับในวงการดนตรีและสื่ออื่นๆ นอกจากนั้น การร่วมมือกับศิลปินและการนำเสนอรองเท้าในคอนเสิร์ตหรืองานแสดงต่างๆ เป็นเรื่องที่เพิ่มความนิยมและความหลากหลายให้แก่แบรนด์ด้วย ดังนั้น Vans ยังคงเป็นแบรนด์รองเท้าที่สร้างความสนใจและความคลาสสิกในวงการแฟชั่นและวัยรุ่นตลอดเวลา และมีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับเทรนด์และแนวโน้มใหม่ๆในช่วงเวลาต่างๆ อย่างมีความสมดุลและคงทน หากคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ